หลังจากที่รอคอยมานานนะครับ ตอนนี้ทัพนักกีฬาไทยของเราก็สามารถคว้ามาได้วันเดียวถึง สอง เหรียญทองด้วยกัน โดยได้จากฟันดาบแล้วก็เทเบิลเทนนิสครับ การแข่งขันฟันดาบประเภทฟอยล์บุคคลชายรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้ นนทพัฒน์ปานจันทร์ นักฟันดาบทีมชาติไทยวัย สามสิบสี่ ปี ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ พบกับเหวียนมินคองจากเวียดนาม รูปเกมทั้งสองคนต่างชิงจังหวะเล่นจนแต้มออกมาค่อนข้างสูสี และช่วงท้ายนนทพัฒน์อาศัยความแน่นอนกว่า เอาชนะไป สิบห้าต่อสิบเอ็ด คะแนน ทำให้คว้าเหรียญทองไปครอง และยังเป็นเหรียญทองแรกของไทยในซีเกมครั้งนี้ หลังจบการแข่งขันนนทพัฒน์ก็บอกว่าดีใจมากที่คว้าเหรียญทองแรกให้กับไทย อีกทั้งยังเป็นการสั่งลาในการลงแข่งซีเกมของตัวเองอีกด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนนทพัฒน์กันครับ
ก็ดีใจครับที่ทำได้ โดยเฉพาะว่านี่คือ ถ้าทุกรักทุกครั้งแข่งเนี่ยได้เหรียญทองมานี่เป็นครั้งที่หกก็ถือว่า ผมได้รับใช้ชาติมาตั้งแต่อายุประมาณสิบแปด ตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าอาจจะเป็นซีเกมครั้งสุดท้ายละเพราะว่าผมก็อายุพอสมควรแล้ว ก็อยากให้น้องใหม่ขึ้นมาเนี่ยคราวนี้ทำงานขั้นสุดท้ายให้ทีมแล้วได้เหรียญทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปิดที่ภาคภูมิใจได้ครับ
ส่วนประเภทเซเบอร์บุคคลหญิงรอบชิงชนะเลิศ ศิลวรัยสตารัตน์ก็พลาดโอกาสได้เหรียญทองไปอย่างน่าเสียดาย หลังแพ้ให้กับเหวียนทิเลอดังจากเวียดนามด้วยคะแนน ห้าต่อสิบห้า เลยทำได้แค่เหรียญเงิน ส่วนเอเป้บุคคลหญิงวิจิตตาทาคำวงก็ได้เหรียญทองแดง หลังแพ้เลทานทีจากเวียดนาม แปดต่อสิบห้า คะแนนในรอบรองชนะเลิศ ทำให้ตอนนี้ทีมฟันดาบไทยแข่งไปแล้ว สอง วัน ได้มา หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ สี่ เหรียญทองแดง ต่อกันที่เทเบิลเทนนิสรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว น้องหญิงสุธาสินีเสวตบุตรในชุดสีม่วง ลงเล่นรอบชิง สอง วันติดต่อกันพบกับอึงซอกคิมจากมาเลเซีย ผลปรากฏว่าคู่นี้ต้องสู้กันถึง เจ็ด เกม และเป็นน้องหญิงที่อาศัยความแน่นอนกว่า เอาชนะไป สี่ต่อสาม เกม ทำให้คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ พร้อมสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองแรกในรอบ สามสิบสอง ปีอีกด้วย มาดูผลการแข่งขันฟุตบอลชายรอบแรกนัดที่ สาม เมื่อวานนี้ ทีมชาติไทยในชุดสีน้ำเงินลงสนามพบกับมาเลเซีย ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเฉือนชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากสารัชอยู่เย็นในนาที แปดสิบ ส่งผลให้ไทยชนะ สาม นัดรวดมี เก้า คะแนนเต็ม โดยหลังเกมโชคทวีพรหมรัตน์ หัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่าขอชมทุกคนที่เก็บชัยชนะนัดนี้ได้ ขณะเดียวกันก็มีข่าวดีเมื่อไม่มีใครเจ็บเพิ่ม ทั้งสุริยาสิงห์มุ้ยและธนบุญเกษารัตน์ สำหรับนัดต่อไปที่จะพบกับบรูไนในวันเสาร์นั้น ก็คงจะโรเตชั่นนักเตะเพื่อให้ตัวหลักได้พักบ้าง ขณะที่แฟนบอลชาวไทยที่มาเชียร์ทีมโปรดถึงขอบสนาม ก็บอกว่ารู้สึกแฮปปี้กับผลการแข่งขันที่ออกมา และหวังว่าทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะได้อีก เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแฟนบอลกันครับ
โอ้ยตอนนี้ happy มากค่ะ ครึ่งแรกนะคะโหแทบจะน้ำตาตกแล้วแต่ตอนนี้เป็นไงบ้างพวกเรา สนุกมาก ใช่ค่ะเราหวังหวังว่า แมตช์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำประตูให้ได้เยอะกว่านี้เลยค่ะ
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับที่สามารถคว้าเหรียญทองให้กับไทยได้ในครั้งนี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในช่วง อินไซด์ซีเกมส์ ประจำวันนี้ Santipong sam ธิถ่ายภาพ ภาพผู้หงประเสริฐทีมข่าวกีฬารายงานจากประเทศสิงคโปร์